ค่ะตัวนี้นะคะเป็นเครื่องคั้นน้ำส้มนะคะ หรือจะคั้นมะนาวก็ได้เช่นกันนะคะ เราคั้นมะนาวไซส์ไหนส้มไซส์ไหนมาดูกันนะคะ ตั้งแต่อันนี้เป็นมะนาวนะคะ ไม่ใช่ส้มนะคะ แต่ลูกใหญ่มาก เราเรียงตามไซส์นะคะ ว่า มะนาวเราทุกไซส์สามารถคั้นเครื่องนี้ได้ไหมนะคะเดี๋ยวเราจะหั่นเป็นชิ้นให้แล้วก็คั้นให้ดูนะคะ นี่อันนี้จะเป็นไซส์เล็กสุดนะคะ คงไม่มีใครใช้มะนาวเล็กกว่านี้นะคะ อันนี้คือไซส์เล็กสุดแล้วนะคะ ตอนนี้เราจะได้มะนาวหน้าตาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเริ่มคั้นกันเลยนะคะ เครื่องนี้ใช้ยังไงนะคะ แค่ ยกขึ้นนะคะยกขึ้นแล้วก็เอามะนาวนะคะ คว่ำลงไป นี่นะคะ ดันลงไปเลย เออปึ๊ด อ่าเห็นไหมคะน้ำโอ้ถ้าเปลือกบางนะคะ เราจะเห็นน้ำได้ชัดเจนนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดู โอ้เห็นไหมคะ น้ำออกหมดเลยอ่ะ อันนี้จะลูกใหญ่สุดนะ อ่าใช้แรงนิดนึงเพราะว่าเปลือกมันหนานะคะ อ่า อ่ะอันนี้เป็นไซส์เล็กสุดเลยนะคะอ่ะ มีคนถามว่าไซส์เล็กสุดสามารถคั้นได้ไหมนะคะ เดี๋ยวเรามาดู อ่าคั้นได้เหมือนกันนะคะ ทุกไซส์สามารถคั้นได้อ่ะเราดูด้านในก่อน อันเล็กสุด อ่านะคะ นี่น้ำมันก็ออกหมดเหมือนกันนะคะ อ่ะจะเห็นว่าอ่าน้ำเยอะมากนะคะ
น้ำเยอะมาก
นี่แม่ค้าของเรานะคะ
น้ำเยอะมากๆเลยค่ะ
เยอะ เออน้ำเยอะมากๆนะคะ โอเคไหมคะ ชอบไหมเครื่องแบบนี้
ชอบมากค่ะ
ชอบมาก เดี๋ยวลองชิมรสชาติดูว่าจะเป็นยังไงนะคะ
อันนี้เดี๋ยวลองชิมก่อนนะคะ ว่ามันจะขมไหมนะคะ ตามรีวิวเลย อืม เปรี้ยวมากไม่ขมเลยค่ะ
อืมเห็นไหมคะ เปรี้ยวมากแล้วก็ไม่ขมนะคะ รสชาติดีมาก นี่ โอเคค่ะ